ทำไมหลังๆดูเปลี่ยนไปเยอะมากเลย นี่คือคำถามที่ FC ถามอาจารย์เบียร์และอาจารย์เบียร์ก็ตอบกลับอย่างชัดเจน ว่าคนที่เปลี่ยนไม่ใช่เขา แต่ก็คือคนที่ถามนั่นแหละ อาจารย์เบียร์ยืนยันว่าเหมือนเดิมทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม และก็ยังตอบคนที่ถามอีกว่า คนที่ถามอะเริ่มไม่ชอบอาจารย์เบียร์และอาจารย์เบียร์ก็ไม่เคยไปยุ่งอะไรกับคนที่ถาม ส่วนคนที่ถามก็คอยจับผิดอาจารย์เบียร์และอาจารย์เบียร์ก็ไม่เคยคาดหวังคนที่ถาม ส่วนคนที่ถามก็คอยแต่คาดหวัง โดยสรุปอาจารย์เบียร์ตอบชัดก็คือเขาไม่ได้เปลี่ยน คนที่ถามคนที่ดูนั่นแหละที่เปลี่ยน
อย่าคิดว่ากูจะแคร์คนอย่างประเภทพวกมึงนะเพราะพวกมึงอะมันตอแหลไม่ได้ติดตามกูจริงหรอก แต่ถ้าติดตามกูจริง แล้วรู้สึกว่ารับไม่ได้กับการเปลี่ยนไปในชีวิตกู เดินออกจากชีวิตกูไปแค่นั้นเอง ก็เลิกติดตามกูไปก็แค่นั้นเอง แค่นั้นเลย ไม่เข้าใจตรงไหนวะ บางทีกูก็งงนะ ก็แค่ไม่ชอบกูไม่โอเคกับกูแล้วไม่ชอบกูแล้วไม่รักกูแล้ว ก็แค่เดินจากกันไป มันเป็นอะไรอ่ะ แต่กูไม่น้อยเนื้อต่ำใจนะกูยังจะคงเดินหน้าในการสอนธรรมะต่อไป เพราะกูไม่ได้ทำชั่ว กูไม่ได้ทำเลวกูไม่ได้ทำผิด ใครหาความชั่วความเลวความผิดกูได้ ก็เอามาประจานกู เอามาล้มกูเอามาทำลายกูให้ได้ นั่นแหละจะทำลายกูได้อย่างจริง ถ้าหาได้นะ เพราะฉะนั้นใครจะเกลียดกูใครจะอิจฉาริษยากูใครจะดูถูกเหยียดหยามกู ใครจะค่อนแขวกูจำไว้นะกูประกาศ นับจากบัดนี้เป็นต้นไปใครมาเกรียนมาป่วน กูเป้วหมดนะ กูเป้วหมด เสียสุขภาพจิตคนอื่น แทนที่จะเอาเวลาไปพูดเรื่องอื่นจะต้องมานั่งอธิบายให้มึงฟังทุกเรื่อง เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ใครป่วนกูแบบนี้อีกเป้วอย่างเดียวเสียเวลา เสียเวลาที่กูต้องนั่งตอบคำถามคนอื่น เสียเวลามาก อย่าคิดว่ากูจะแคร์คนอย่างประเภทพวกมึงนะเพราะพวกมึงอะมันตอแหลไม่ได้ติดตามกูจริงหรอก แต่ถ้าติดตามกูจริง แล้วรู้สึกว่ารับไม่ได้กับการเปลี่ยนไปในชีวิตกูก็เดินออกจากชีวิตกูไปแค่นั้นเอง ก็เลิกติดตามกูไปก็แค่นั้นเอง แค่นั้นเลย ไม่เข้าใจตรงไหนวะ บางทีกูก็งงนะ ก็แค่ไม่ชอบกูไม่โอเคกับกูแล้วไม่ชอบกูแล้วไม่รักกูแล้ว ก็แค่เดินจากกันไป มันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมต้องตามมาด่ากูตามมาเกลียดกูตามมาค่อนแขวะกูทำไม แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาบอกกูว่าเลิกติดตามแล้วเปลี่ยนไปเยอะ เคยเป็น FC แต่เดี๋ยวนี้ไม่อยากเป็น FC แล้วไม่ต้องมาบอกออกไปเลย แล้วไม่ต้องมาพูดกับกูว่าไอเบียร์มึงมาถึงจุดที่ใครเตือนไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ใครเตือนกูไม่ได้แต่เจตนาที่พวกมึงเตือนกูกันน่ะมึงไม่ได้มี
จริงไหมมาเจอกันเสาร์อาทิตย์นี้นะบ้านคนตื่นธรรม9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นใครจะมาวันไหนก็ได้ จะมาเวลาไหนก็ได้แล้วแต่เพราะอาจารย์นั่งบรรยายทั้งวัน ถ้ามาติดอาจารย์บรรยายอยู่ก็นั่งฟัง อาจารย์จะแบ่งเวลาเป็นช่วงๆช่วงนี้บรรยายเสร็จก็ปล่อยพัก9 โมงเช้าถึงเที่ยงบรรยายเที่ยงถึงบ่ายพัก กินข้าว บ่ายถึง4 โมงเย็นบรรยาย ประมาณบ่าย 3 โมงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงถึงบ่าย 3บ่าย 3 โมงครึ่งประมาณเนี้ยก็บรรยายเสร็จแล้วก็ปล่อยพักช่วงปล่อยพักก็กินข้าวแล้วก็มาถ่ายรูปกับอาจารย์ได้ใครจะกินข้าวเช้ามาสัก8 โมงก็ได้ แต่เริ่มบรรยาย9 โมงใครจะกินข้าวเช้าอะนะข้าวต้มมาอะไรมากินได้เลยอาจารย์เลี้ยงเช้ากลางวันเย็นเลย9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นเนี่ยกูเลี้ยง3 มื้อเลย เลี้ยงมีคนตั้งโรงทานกูเลี้ยงอาหารมึงมากินให้เต็มเลยใครไม่มีข้าวกินมากินบ้านกูฟรีหมด ไม่เสียตังค์แม้แต่สตางค์แดงเดียว เปิดโรงทานทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นมาได้เลยทุกคน มาเลยโอเคนะบ๊ายบายเจอกันจ้าอนุโมทนาทุกคนนะบ๊ายบาย พรุ่งนี้จัดบ้าน พรุ่งนี้วันศุกร์จัดบ้าน ไปว่างก็มาจัดได้แต่จริงๆมันไม่เหลืออะไรแต่ถ้าว่างก็ มาได้นะ มาตอนไหนก็ได้แล้วแต่มาสัก9 โมง10 โมงอะไรเงี้ยใครว่างก็มาช่วยเหมือนหรือจะมาตอนเย็นสักประมาณบ่าย 2บ่าย 3ก็ได้ ใครว่างก็มาช่วยอาจารย์จัดบ้านได้ก็เดี๋ยวทำอาหารไว้เลี้ยง3 โมงก็จัดแป๊บเดียวพึบเดียวก็หมดแล้วช่วยเคลียร์ของแป๊บเดียวก็จบแล้ว เตรียมเก้าอี้เตรียมบ้านนี่แหละที่จะรองรับคนวันเสาร์วันอาทิตย์ เอาไปแล้วจะบ๊ายบายทุกคนอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้ะ
คือกูอะบางทีกูปั่นเล่นนะมึง คนก็เอาไปคิดเป็นจริงเป็นจัง กูอวดรวยด้วยการเอาเงินยกขึ้นมาแล้วก็มานั่งให้ดูนี่กูรวยเงินเหม็นเงินหอม มึงกูปั่นเล่นสนุกตลกคนมันเครียด แต่อีพวกเกลียดกูกลับดูไม่ออกว่ากูปั่นหาว่ากูอวดรวยเป็นจริงเป็นจัง ตลกอ่ะ รอเสื่อมบอก ไม่ต้องรอจ้าแยกกันตรงนี้เนาะ ไม่ต้องมารอ มึงขี้น้อยใจเนาะ น้อยใจจนหัวล้านหมดละ บอก
ตรงไปตรงมา อยากอยู่ก็อยู่อยากไปก็ไปกูจะไปบังคับมึงได้ยังไงว่ามึงต้องอยู่ทำไมกูต้องขอให้มึงอยู่เพื่อผลประโยชน์ตัวกู ก็ในเมื่อมึงไม่อยากให้ผลประโยชน์กับตัวกูแล้วกูจะบังคับให้มึงมาให้กูได้ยังไงอ่ะ มึงไม่อยากซื้อกูจะบังคับให้มึงซื้อได้ไงกูถึงบอกไงอยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อ กูพูดผิดเหรอ ไม่ผิดอ่ะ ทุกอย่างถูกหมด อาจารย์ไม่เอาใจใครนะ อาจารย์บอกก่อน อาจารย์เอาใจธรรมเท่านั้น ทุกอย่างต้องเป็นไปตามธรรม อาจารย์เป็นวันแรกยังไงอาจารย์ยังเป็นอย่างนั้นวันนี้วันนั้นพูดยังไงวันนี้ยังพูดอย่างนั้น ไม่มีใครเป็น VIP สำหรับอาจารย์ ไม่มีใครเก่งกว่าเหนือกว่าไม่มี ซื้อของมากเท่ากับได้นั่งแถวหน้าไม่ใช่ข้างหลังก็นั่งได้ทำไมต้องเสนอหน้า อยากนั่งตัวไหนนั่งเลย ไม่มี อาจารย์เป็นแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเป็น ไล่เหมือนเดิม ชั่วใช่ไหมกูไล่ออก ไม่ดีใช่ไหมไปไกลๆกูอย่ามาอยู่กับกู สันดานชั่วใช่ไหมไปไกลๆ อย่ามาแปดเปื้อน ถ้ากูสอนแล้วมึงแก้ไม่ได้ไปไกลซะอย่ามาอยู่ สอนแบบนี้มาตลอดทุกวันนี้ก็ยังสอนทุกวันนี้ก็ยังเป็น ใครจะฟัง แล้วอยากได้ปัญญาก็ฟัง ใครฟังแล้วไม่ได้ปัญญาเดินออก อาจารย์สอนตลอดถ้าอยู่ตรงไหนแล้วกุศลเจริญอยู่ ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วอกุศลเจริญออก ไม่ใช่เพราะอาจารย์อวดดีไม่ใช่เพราะอาจารย์ถือดี ดังแล้วสิยิงรวยแล้วสิมีตังค์แล้วสิเลยไม่ง้อคนซื้อแล้วอย่าลืมนะว่าดังได้เพราะ FC ก็ดับได้เพราะ FC นะ แล้วแต่ ไม่มีตังค์กูก็อยู่ได้ นี่กูบอกแล้วกูไม่สร้างหนี้กูเลิกสร้างหนี้กูไม่เป็นหนี้ ไม่เป็นหนี้กูอยู่ยังไงก็ได้ กินตรงไหนก็ได้นอนตรงไหนก็ได้ก็ไม่มีหนี้ ไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากมีไม่อยากเป็นทำทุกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์หมดแล้ว หลังคามีแล้วบ้านรับแขกมีแล้ว ถ้ายังมีคนมาฟังธรรมก็สอน ถ้ายังมีคนมาตั้งโรงทานก็กิน ถ้ากูมีตังในการทำข้าวเลี้ยงกูก็ทำตังเลี้ยงทำข้าวเลี้ยง ถ้ากูไม่มีตังห่อข้าวมาคนละห่อ จำได้ไหมวันแรกที่กูเปิดสอนธรรมะ จำได้ไหมคนที่บอกว่าเลิกติดตามกูแล้วเลิกทิ้งกูแล้วไม่สนใจแล้วเปลี่ยนไป จำได้ไหมวันแรก กูไม่มีเงินซื้อข้าวเลี้ยงคนใครจะมาพกข้าวมาเองนะ วันแรกเลยไม่มีข้าวเลี้ยงพกข้าวมาเองมานั่งกินรวมกันนี่มานั่งใครเอาข้าวอะไรมาเอามาเลยมานั่งกินรวมกัน เอามาคนละปิ่นโตมาคนละถุงใครอยากเอาอะไรมาเลี้ยงใครเอามาเลย ก็กูไม่มีตังค์ วันนี้กูมีตังค์ กูเลี้ยงทุกคน มาเลยมาฟรีไม่ต้องพกข้าวมากูเลี้ยงเอง เนี่ยที่มึงบอกว่ากูเปลี่ยน เพราะกูอวดรวยที่มึงพูดอ่ะไออาจารย์เบียร์อวดรวย แม้ทำเป็นเลี้ยงข้าวคนอื่นอวดรวยเปลี่ยนไป ก็กูรวยขึ้น กูก็เอาเงินเอาทองมาเลี้ยงคนมากขึ้น ไม่ดีเหรอ ถ้าวันหนึ่งกูจะกลับไปจนเหมือนเดิม ทุกคนมาฟังธรรมกับอาจารย์เหมือนเดิมอาจารย์มีบ้านแล้ว นั่งร้อนหน่อยนะเพราะอาจารย์ไม่มีแอร์เปิดพัดลมมาเพราะอาจารย์ยังติดพัดลมอยู่ กูไม่เคยทิ้งพัดลมเลยพัดลมยังคาเพดานเพดานกูเหมือนเดิม กูไม่ทิ้งพัดลมเพราะกูเตรียมตัวเตรียมใจว่าวันหนึ่งข้างหน้ากูอาจจะไม่มีโอกาสเปิดแอร์ก็ได้แต่ขอโทษเปิดได้เพราะอะไรกูมีโซลาร์เซลล์ ถ้าวันหนึ่งวันนั้นกูจะไม่มีเงินในการเลี้ยงข้าวในการทำโรงทานแล้วไม่มีใครทำโรงทานให้กูแล้ว ทุกคนเอาข้าวมากูจะไม่เลิกสอนธรรมะไม่ต้องกลัวเอาข้าวมาคนละปิ่นโตคนละห่อสองห่อแล้วมานั่งกินรวมกันกูไม่กินกับมึงพวกกูกินเช้าแล้ว มากินรวมกันเลยมานั่งกินรวมกันอบอุ่นดีเหมือนวันแรกที่กูสอนธรรมะ วันแรกที่กูสอนธรรมะที่บ้านกู
สงสารนะสงสารจริงๆนะสงสารอาจารย์เบียร์ สงสาร ผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์เขาหรอกแล้วก็ ผมก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว เมื่อก่อนนี้ผมก็เฉยๆนะ ค่อนข้างไปทางไม่ชอบด้วยซ้ำจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเฉยๆกับเขา ค่อนข้างไปทางที่ไม่ชอบเท่าไหร่แต่เราก็ต่างคนต่างอยู่ เราก็แค่รู้สึกไม่ได้ชอบเท่าไหร่ เฉยๆค่อนข้างไปทางไม่ชอบด้วยซ้ำแต่ตอนนี้สงสาร แต่ผมเชื่อว่าอาจารย์เบียร์เขาก็ไม่ต้องการให้ใครมาสงสารเขาหรอกเขาอยู่ได้ แล้วใจเขาเข้มแข็งด้วย ผมเชื่ออย่างนั้นนะใจเขาเข้มแข็ง ไม่สะทกสะท้านหรอก กับคำพูดของแมงหวี่แมงวัน
ดราม่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมแกไม่ได้เพิ่งมาพาณิชย์นะฮะแกขายของแบบนี้มานานแล้ว แล้วก็ธรรมะที่แกสอนเนี่ยก็คือสอนให้คนธรรมดาฟัง แต่ว่าไม่ได้เหมาะกับพระที่จะมาฟังนะ เอาง่ายๆก็คือแกไม่ได้ละทางโลกขนาดนั้น เพราะว่าแกยังต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะบวชตอนไหน แกก็พูดอยู่ชัดเจนว่าแกไม่บวชฮะตอนนี้ ทีเนี้ยถามว่าส่วนตัวชอบเขาไหม ก็ไม่ได้ชอบมาก เพราะว่าพูดตรง การพูดตรงเนี่ย มันมีตรงแบบมีมารยาทกับมีแบบไม่มีมารยาทครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็มองว่าแกก็ไม่ได้มีมารยาทเท่าไหร่ เรียกว่าเป็นการพูดตรงเอา engagement แล้วกัน การที่แกออกมาพูดว่าซื้อ iPhone 17 Pro Max ขับรถตู้ผ่อนให้หมดภายใน1ปีเนี้ยมีประโยชน์ยังไงคือแกพูดเล่นๆฮะคลิปนั้นผมก็เห็นแต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะมองว่าแกอวดแต่ว่าจริงๆแล้วแกอวดครับ ก็อาจจะเป็นฆราวาสที่ออกมาให้ธรรมะก็ได้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็รวยครับรวยก็รวยรวยก็คือรวยฮะก็ไม่มีความผิดอะไรฮะ เหมือนหลายคนจะบอกว่ากูรวยจากการเป็นหมอเพราะกูพูดตรงก็ไม่ผิดอะก็ไม่ผิด
สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์เบียร์นะที่เด็กวัยรุ่นเข้ามาในไลฟ์สดอาจารย์เบียร์เนี่ย มันเป็นผลพวงจากการที่อาจารย์เบียร์เนี่ยไปไลฟ์สดกับคุณกันจอมพลัง อาจารย์เบียร์ได้เลือกข้างในมุมมองของเขาไปแล้ว และเขาก็เป็นกลุ่มเป็นองค์กรใหญ่เป็นระบบ I.O. ที่มี วัยรุ่นจำนวนมาก และเขาสามารถมาปั่นป่วนอาจารย์เบียร์ได้ถ้าอาจารย์เบียร์เข้าใจรูปแบบของการเมืองเนี่ยอาจารย์จะรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์เบียร์เนี่ยมันไม่ปกติ เราก็ให้กำลังใจอาจารย์เบียร์กันแล้วนะครับช่วงนี้ก็อาจจะเจอเด็กวัยรุ่นเข้ามาป่วนอาจารย์เบียร์ค่อนข้างเยอะในช่วงเวลานี้เพราะว่าเขามองว่าอาจารย์เบียร์ได้เลือกข้างไปแล้ว แล้วก็มาคอยให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวผมคอยแก้ต่างในมุมมองที่เขาพยายามโจมตีพยายามบิดเบือนใส่ร้ายอาจารย์อีกทีหนึ่ง ผมสังเกตคนที่เข้ามาปั่นในไลฟ์สดของอาจารย์เบียร์นะ รูปแบบของการพิมพ์เนี่ยผมดูออกนะว่าเขาหมั่นไส้ เขาอยากจะให้อาจารย์โกรธอยากให้อาจารย์แสดงแบบอาการโฮกคากมาเพื่อที่จะให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าอาจารย์เป็นคนที่ก้าวร้าวดูไม่ดี แต่เขาไม่รู้เลยว่าเขากำลังมาปั่นคนที่ฝึกสติมาอย่างหนักคนที่เดินจงกรมนั่งสมาธิมาอย่างเข้มข้นเห็นระบบการยึดติดตัวตนมาอย่างดีและรูปแบบของการฝึกสติที่เห็นจิตตัวเองเนี่ยเขาสามารถปล่อยวางอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วมันเป็นระบบอัตโนมัติของการฝึกทุกคนฝึกจะเป็นเหมือนกันคนที่ทำได้เนี่ยไม่ใช่แค่อาจารย์เบียร์คนที่เขาฝึกสติเดินจงกรมนั่งสมาธิเห็นการยึดติดของตัวตนและสามารถวางการยึดติดของตัวตนได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ทุกคนที่ฝึกสามารถทำได้ เขาอาจจะยิ้มเยาะว่าเอ้ยทำให้อาจารย์กระโชกโฮกฮากใส่ได้แต่ที่ไหนได้ไม่รู้อาจารย์เบียร์เขาคลายเขาวางตั้งแต่เขาเห็นกลไกสิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเนี่ยมันคือกิริยาที่แสดงออกมาเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่คนที่เข้ามาปั่นอาจารย์เบียร์เขาไม่รู้เว้ย <laughs> ช่วงนี้อาจจะเจอคนที่ทำคลิปในรูปแบบโจมตีอาจารย์เยอะ เพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้เลือกตั้งสุดๆแล้วและอาจารย์เนี่ยมีผลกระทบต่อความรู้สึกคนหมู่มาก การที่มีคนออกมาโจมตีอาจารย์เยอะในช่วงเวลานี้เพราะว่าต้องการ discredit ในมุมมองของความน่าศรัทธาความน่าเชื่อถือ อาจารย์ไปไลฟ์สดกับคุณกันเมื่อวันที่ 11 11 ใช่ไหมก็ การที่อาจารย์ไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะมองว่าอาจารย์อ่ะเข้าข้างหรือเลือกข้างเรียบร้อยแล้วนี่คือมุมมองของเขาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเสียงสนับสนุน เขา และเราอ่ะอยู่ในตรงกลางและเขาไม่ได้สนนะว่าเราอยู่ตรงกลางจริงหรือเปล่าแต่การที่เราไปอยู่ฝั่งฝั่งนึงเนี่ยเขามองว่าเราไปอยู่ฝั่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยการที่จะออกมา discredit อาจารย์เนี่ยการจะมีกลุ่มคนหรือองค์กรมาโจมตีอาจารย์เนี่ยมันไม่แปลกเลยช่วงนี้เพราะว่า องค์กรการเมืองเนี่ยมันเป็นองค์กรระดับ IO ที่มีขนาดใหญ่ และมีสมาชิกจำนวนมาก ถ้าช่วงนี้อาจารย์โดนโจมตีหรือโดนทำคลิปโจมตีเยอะกว่าเดิมเนี่ยมันไม่แปลกเพราะว่ามันอยู่ในระหว่างการใกล้เลือกตั้งสุดๆนี่คือเรื่องจริง ตั้งแต่มีดราม่ากับอาจารย์เบียร์นะผมว่าครั้งเนี้ยปัญญาอ่อนที่สุดละ คือมันเป็นดราม่าที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นและกลับเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะ ทำไมไม่บวชก็บอกไปแล้วว่าทำไมถึงไม่บวชเพราะว่ามันยังมีคดีอยู่ ทำไมเปลี่ยนไปคนเราต้องเปลี่ยนไปทุกวันนะ บางคนเปลี่ยนไปในรูปแบบของการพัฒนาตัวเองมีจิตใจที่ดีขึ้น ช่วยเหลือคนมากขึ้นสัมมาประธานสี่รู้จักปะ อะไรที่ทำดีแล้วทำเพิ่มขึ้นอะไรที่ทำแย่ก็อย่าทำ อาจารย์ก็ทำเพิ่มขึ้นมีเงินมากขึ้นก็ทำประโยชน์ได้มากขึ้น บาปตรงไหนจะไปเตือนอ่ะบอกเตือนไม่ฟังอ่ะทำบาปหรือยัง เนี่ยมันคือสิ่งที่ตรรกะที่เราสามารถคิดแล้วเข้าใจกันได้ว่า เฮ้ยบอกว่าเตือนไม่ฟังอ่ะอะไรล่ะที่เตือนไม่ฟัง แล้วอาจารย์ก็เปิดบ้านทุกเสาร์อาทิตย์นะ สอนธรรมะกับคนอื่นนะ นี่ก็คือการสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองนะผมถามหน่อยไอ้ที่แขวะแขวะแซะเนี่ยตายไปคุณเอาอะไรไปได้บ้างนอกจากบุญกับบาปอะ เรื่องที่คุณกำลังแขวะเรื่องที่คุณกำลังแซะอยู่เนี่ย ถ้าคุณตายวันนี้นะสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยไม่มีแก่นสารไม่มีสาระอะไรนะไร้ประโยชน์นะ สิ่งที่คุณทำได้คือ เอาไปได้เนี่ยมีบุญกับบาปเท่านั้น อาจารย์เบียร์ก็สร้างบุญอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ทำบาปแล้วก็เชิญชวนให้คนอื่นทำบุญพึ่งตนเองพึ่งธรรมะอย่าไปพึ่งเสียงคนอื่น นี่คือสิ่งที่อาจารย์เบียร์ทำมันก็ถูกนี่นึกออกไหมตายไปอ่ะก็คือเอาไปได้แค่บุญกับบาป ความดีของตัวเองเท่านั้น เนาะ โลกของเรานะถ้าเกิดว่ามนุษย์มีความละอายต่อบาปมีฮีริโอตปะเนี่ย จะเป็นโลกที่โคตรน่าอยู่เลย แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะที่นี่คือชมพูทวีป ฮีริโอตปะสูตรพระสูตรเนี้ยมีเทวดาไปถามพระพุทธเจ้าว่า ธรรมะใดคุ้มครองโลก พระเจ้าก็เทศสอนบอกว่า ฮีริโอตปะคือธรรมะที่คุ้มครองโลก ถ้ามนุษย์มีธรรมะนี้ก็จะไม่ทำร้ายกันจนย่อยยับไม่พังพินาศ เราก็สามารถมองออกนะว่าคนกลุ่มไหนที่จะไม่ทำร้ายกัน ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เริ่มศึกษาธรรมะเริ่มปฏิบัติธรรมเริ่มไปสถานที่ที่มีพระเทศสอนเกี่ยวกับความละอายต่อบาปเกี่ยวกับการไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็ดูออกคนกลุ่มนี้ก็จะไม่ไปเบียดเบียนใคร ส่วนน้อยนะที่ไปปฏิบัติธรรมแล้วยังพูดจาว่าร้ายใส่ร้ายคนอื่นอยู่ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ทำคนที่มีทานอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้การันตีว่าเขาจะมีความละอายต่อบาป เพราะเขาไม่ได้บำเพ็ญศีล มันมีโลกโลกหนึ่งชื่ออุตรกุรุทวีปโลกโลกเนี้ย มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาที่นั่นจะมีศีลบริบูรณ์ แล้ว มันเป็นการเสวยบุญที่เขาได้สร้างไว้ โลกโลกเนี้ยมีทุกอย่าง อำนวยความสะดวกสุดๆเกือบจะเป็นเทวดาได้แล้วอะเหาะได้ทำอะไรได้ ทำสิ่งต่างๆได้คล้ายๆเทวดาเลยมีอายุขัย 1,000 ปี ไม่ได้มีอายุขัยที่ยาวนานเหมือนเทวดาแต่ก็เสวยสุขจริงๆถ้าใครเกิดในโลกโลกนี้จะเสวยสุขมาก แต่โชคไม่ดีตรงที่ว่าไม่มีพระพุทธเจ้าไปประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน เพราะว่ามันไม่มีความต่างให้เห็น โลกโลกนั้นจะมีอายุ 1,000 ปีแล้วไม่มีการตายก่อนเวลา ไม่มีอุบัติเหตุตายเพราะว่าโลกเนี้ยสำหรับการเสวยบุญเท่านั้น อุตรกุรุทวีปเนี่ยเป็นทวีปที่มนุษย์จะมีความสุขสุดๆจะไม่มีความต่างในการสังเกต แต่โลกของเราเนี่ยชมพูทวีปเนี่ย มีความต่างในการสังเกตมากมีความสวยความหล่อความจนความขี้เหร่ มีทุกอย่างเกี่ยวกับ สิ่งที่เราเปรียบเทียบการตายก่อนเวลาการตายด้วยอุบัติเหตุการตายด้วยโรคร้าย ทุกอย่างเราสามารถเปรียบเทียบแล้วทำให้เราอะสลดสังเวชใจ เห็นความทุกข์แล้วก็สามารถศึกษาธรรมะพระเจ้าก็เลยเลือกที่จะมาประสูติที่นี่ แล้วก็มาสอนมนุษย์ที่อยู่ในยุคนี้โลก ชมพูทวีปที่นี่ เราโชคดีที่มาเกิดที่ชมพูทวีปแล้วได้มีโอกาสฟังธรรมะจังหวะดีจะมาเกิดช่วงเวลาที่พุทธเจ้าตรัสรู้ที่นี่ช่วงเวลาที่ยังมีอริยมรรคในองค์8อยู่ นี่คือความโชคดีของเรา เราสามารถศึกษาปฏิบัติตาม ทุกๆทวีปอยากจะมีเหมือนเราแต่ไม่มีเพราะว่า ชมพูทวีปเท่านั้นที่พระเจ้าจะมาประสูติตรัสรู้และปรินิพพานความโชคดี มีธรรมะที่ทำให้เราได้เป็นเทวดาด้วยก็คือ ฮิริโอตปะสูตร